ตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวก
โรบันดูก่อนเล่ม
สังฆังนามามิ
หมอโรเบิร์ตอันเขียนหนังสืออยู่หน้าวัดบันดูนะ เพิ่นว่ากันเถอะ
พิธีทางศาสนาการเสร็จเรียบร้อย แล้วที่ขั้นตอนต่อไปก็คงจะเป็นพิธี ทั้งพิธีกรพิธีการทั้งหน้าเมรุ กราบเรียนท่านประธาน
ทั้งหมดแถว
หันหน้าไปทางเมรุกับแขกผู้มีเกียรติ
ตรง ไหว้พระสงฆ์พร้อมกันครับ เคารพท่านประธาน ทั้งหมดกลับหลังหัน
เห็นบ่ล่ะ
เคารพศพ
เห็นว่าสิหัน
คุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณพร้อมกันครับ ทั้งหมดขวาหัน เดินเลยครับ
หัวหัน
ถึงรูปงาม ละออลักษณ์สักปานไหน ที่สดใสก็เน่าเหม็นเป็นเหยื่อหนอน ชีวิตนี้ไม่ดำรงคงถาวร ความม้วยมอนเท่านั้นเป็นความจริง ขอความเคารพนอบน้อมแด่คุณพระศรีรัตนตรัย อันเป็นที่พึ่งสูงสุดด้วยเสียงกล่าว น้อมกราบนมัสการพระอธิการบัวเรียนกตธรรมโม เจ้าวาดวัด บ้านหนองบัวตำบลดอกพลวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญองค์ประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์พระสังฆาธิการคณะพระสงฆ์ผู้สมาทานรักษาศีลบริสุทธิ์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ กราบเรียนท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลดอกพลวนนายเชียงศรีทนประธานในพิธีฝ่ายฆราวาส พร้อมทั้งชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรตำบลดอกพลวน หัวหน้าส่วนราชการและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ และขอน้อมคารวะแด่ดวงวิญญาณของคุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณผู้วายชน นะครับวันนี้ครับกระผมนายดลธนทัศน์แร่ทอง หัวหน้าสำนักปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลโนนงามอำเภอปทุมราชวงศาจังหวัดอำนาจเจริญถือเป็นเกียรติแห่งบุญกุศลอย่างสูงที่ทางคณะเจ้าภาพมีฉันทานุมัติให้มาปฏิบัติหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินการในพิธี ฌาปนกิจศพสลายร่างของคุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณผู้วายชน ในนามของคณะเจ้าภาพ กราบขอบพระคุณท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่กรุณาให้เกียรติมาร่วมพิธีฌาปนกิจศพคุณพ่อไผ่สี แสนคูณในครานี้ครับ ซึ่งทางคณะเจ้าภาพถือเป็นเกียรติอย่างสูงและรู้สึกอบอุ่นใจอย่างสุดซึ้งในพิธีบำเพ็ญกุศลตั้งแต่ต้นมา เจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณทุกคณะที่กรุณาให้เกียรติเป็นเจ้าภาพมาร่วมสวดอภิธรรมศพเมื่อคืนที่ผ่านมา ตั้งแต่คืนวันที่ 20 มกราคม 2567 ทุกท่านที่ช่วยเหลือในการจัดเตรียมเครื่องทักษิณาทาน ทุกท่านที่ให้ความช่วยเหลือในการประกอบอาหารรับรองแขก จัดเตรียมภัตตาหารเพื่อถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ทุกท่านที่ช่วยเหลือจัดเตรียมสถานที่ และให้คำปรึกษาหารือ ตลอดจนลูกหลานที่ส่งความระลึกถึงและส่งกำลังใจมาร่วมพิธี แม้ไม่อาจมาร่วมได้ด้วยตนเองครับ เจ้าภาพรู้สึกซาบซึ้งในความกรุณาของท่านประธาน และท่านผู้มีเกียรติทั้งหลายในครานี้ ดวงวิญญาณของคุณพ่อไผ่สี แสนคูณ ผู้วายชนม์ คงได้รับทราบด้วยวิถีทางแห่งทิพยญาณวิญญาณ และคงจะมีความปลาบปลื้มปิติซาบซึ้งเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้รับเกียรติอย่างสูงสุดในวาระสุดท้ายแห่งชีวิตในครานี้ครับ หากการต้อนรับขาดตกบกพร่องประการใดก็ดีครับ ทางเจ้าภาพขอน้อมรับและขอประทานอภัยไว้ ณ โอกาสนี้ ขออานิสงส์แห่งกัลปนาผลอันบริสุทธิ์ที่ทุกท่านได้ร่วมทำในครานี้ครับ ได้โปรดดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุ วรรณะ อริยทรัพย์สมบัติ พิพัฒนมงคล สมบูรณ์พูนผล รอดพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บ แคล้วคลาดปลอดภัยจากภยันตรายทั้งปวง คาดหวังสิ่งใด ขอให้ได้มาด้วยชอบประกอบด้วยธรรม สมหวังในสิ่งที่พึงปรารถนาทุกประการ ณ โอกาสนี้ครับ กระผมขออนุญาตท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ เข้าสู่พิธีการด้านหน้าฌาปนสถานเพื่อประกอบกิจอันเป็นบุญเป็นกุศล อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไผ่สี แสนคูณ ผู้วายชนม์ เรียนเชิญทางคณะเจ้าภาพนะครับ ที่บริเวณด้านหน้าเมรุครับ
พ่อสมบูรณ์นำทีมงานเจ้าภาพ
นำโดย
คุณพ่อสมบูรณ์
คุณพ่อสมบูรณ์นะครับ พร้อมครอบครัวนะครับ คุณแม่คำนะครับ นำโดยคุณแม่คำด้วยนะครับ พี่น้องที่เป็นญาติธรรมที่มาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ก็วันนี้ท่านก็ให้เกียรตินะครับ ขอบพระคุณครับ โอ้ ครับผม ลำดับที่1ครับพิธีบริจาคทรัพย์หรือปัจจัยเพื่อการสาธารณประโยชน์อุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณครับ ช่วงที่1ครับส่วนราชการองค์กรสาธารณประโยชน์มอบปัจจัยสงเคราะห์ครอบครัวผู้วายชนครับ มีทั้งหมด4หน่วยงานดังต่อไปนี้ครับ1ครับคณะผู้บริหารพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพรวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ เรียนเชิญครับ ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพรวนครับ รองสำราญรุ่งเรืองเรียนเชิญครับ ลำดับที่2ครับชมรม กำนันผู้ใหญ่บ้านแพทย์สารวัตรตำบลเหล่าพรวน เรียนเชิญครับ เรียนเชิญนายพลสำราญผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านหนองบัวครับ พร้อมด้วยรายการที่3ก็คือ ทางร้านค้าชุมชนหมู่ที่4บ้านหนองบัว2รายการครับ เรียนเชิญครับ ต่อด้วยรายการที่4ครับ สภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลวนครับ เรียนเชิญ นายหนัน ประสมสุขครับสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพรวนหมู่ที่4บ้านหนองบัว ขอเรียนเชิญครับ ท่านเป็น อาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือนด้วยนะครับ อีกตำแหน่งหนึ่งของท่านครับ และในขณะเดียวกันครับทางเจ้าภาพมีจิตอันเป็นบุญเป็นกุศลที่จะมอบปัจจัยอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณครับมีทั้งหมด5หน่วยงานดังต่อไปนี้ ลำดับที่1ครับวัดหนองบัว ตำบลเหล่าพลวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญครับเรียนเชิญไวยาวัจกรวัดหนองบัวครับ คุณพ่อสมบูรณ์ปฏิวงศ์ครับ ขอเรียนเชิญครับรับมอบปัจจัยพร้อมกับ พัดลม จำนวน1เครื่องครับเรียนเชิญครับ ต่อด้วยลำดับที่2ครับศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก องค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลวน ศูนย์วัดหนองบัวครับ เรียนเชิญทางตัวแทนครับ รับมอบปัจจัยพร้อมกับพัดลมจำนวน1เครื่อง จากทางคณะเจ้าภาพครับ เรียนเชิญครับ ต่อด้วยลำดับที่ 3 ครับ โรงเรียนบ้านหนองบัวสงยาง รับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพ เรียนเชิญครับ คุณครูถนอมศรี คุณครูถนอมศรีครับ จากทางโรงเรียนบ้านหนองบัวสงยางครับ ครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองบัวสงยาง ขอกราบขอบพระคุณครับลำดับที่ 4 ครับก็คือชมรมอาสาสมัครป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยฝ่ายพลเรือนครับ เรียนเชิญ ทางตัวแทนครับรับมอบปัจจัยจากเจ้าภาพครับ และลำดับสุดท้ายครับ คณะผู้ดูแลกิจการฌาปนสถานครับ คุณพ่อคำไพรื่นเริงครับ ผู้ดูแลเมนครับ ธนภากุล ครบทุกหน่วยงานนะครับขอบคุณทางคณะเจ้าภาพขอบคุณทาง ทุกส่วนราชการครับที่ประกอบพิธีเป็นบุญเป็นกุศลพร้อมกันอุทิศส่วนกุศลให้กับคุณพ่อไผ่ศรีแสนคูณผู้วายชนในครานี้ครับขอบคุณครับ ลำดับต่อไปเป็นพิธี ทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดปฐมฤกษ์ครับ วันนี้ทางคณะเจ้าภาพได้รับเกียรติ อย่างสูง จากนายฉลาดส่งเสริมหรือหมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริม ท่านศิลปินแห่งชาติปีพุทธศักราช 2548 สาขาศิลปะการแสดงหมอลำพื้นบ้าน นะครับนอกจากนี้ครับ ขอเรียนเชิญ นายฉลาดส่งเสริมหรือหมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริม ศิลปินแห่งชาติครับให้เกียรติทอดผ้า ไตรบังสุกุลชุดปฐมฤกษ์ ภายในฌาปนสถานขอเรียนเชิญด้วยความเคารพ เป็นอย่างสูงครับ และน้อมกราบนิมนต์หลวงปู่ สุเนตรจันทสุวรรณโน จากวัดหนองบัวตำบลหลพลวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญเป็นองค์ พิจารณาผ้าไตรบังสุกุลชุดปฐมฤกษ์ น้อมกราบนิมนต์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ เรียนเชิญญาติธรรมผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับเตรียมประนมมือพร้อมกัน เป็นบุญเป็นกุศลในพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุล ชุดปฐมฤกษ์ในคราวนี้เรียนเชิญครับ ในนามของคณะเจ้าภาพขอกราบขอบพระคุณ ทาง คุณพ่อหมอลำปอฉลาดน้อยส่งเสริมครับศิลปินแห่งชาติ ปีพุทธศักราช 2548 สาขาศิลปะ การแสดงหมอลำพื้นบ้าน นะครับซึ่งเป็นหมอลำลำเรื่องต่อกลอนที่มีความโดดเด่นเป็นที่รู้จัก นะครับกันอย่างแพร่หลายดังไปทั่วโลกนะครับเป็นแบบฉบับเฉพาะตัวได้รับรางวัลทองคำฝังเพชรนะครับแล้วก็รางวัลอื่นๆอีกมากมายครับเดี๋ยวเราจะได้รำส่งดวงวิญญาณนะครับในขั้นตอนพิธีต่อไปครับ ลำดับต่อไปเป็นพิธี ทอดผ้าบังสุกุลภายในศาลา ฌาปนสถานครับ
ในศาลานี่บ่
ทางคณะเจ้าภาพมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลที่จะเรียนเชิญ จำนวนท่านผู้มีเกียรติทั้งหมด10 ท่านดังต่อไปนี้ครับประกอบพิธีทอดผ้าบังสุกุล เอาภายในฌาปนสถานด้านบนครับ เรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติชุดที่1ครับซึ่งประกอบไปด้วยจำนวน4ท่านดังต่อไปนี้ ลำดับที่1เรียนเชิญนางทองแดงวงป้อมญาติตระการพืชผลอุบลราชธานีครับ
เมนสถานศาลา
ลำดับที่2ครับนายเด่นชัยหาวันผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านบ้านแก้งอาหวนตำบลท่าหลวงอำเภอตระการพืชผลจังหวัดอุบลราชธานี
โต๊ะอยู่บ่
ลำดับที่
เมีย
3นางสมภารแสนคูณ ลำดับที่4นายหนันประสมสุขสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเหล่าพลวนหมู่ที่4บ้านหนองบัว เรียนเชิญทั้ง4ท่านประกอบพิธี
นี่บ่
ทอดผ้าบังสุกุลภายใน ฌาปนสถานด้านบนครับ เรียนเชิญทั้ง4ท่านด้วยความเคารพครับ และขอน้อมกราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวน2รูปได้โปรดเมตตานุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่1นี้ น้อมกราบนิมนต์พระคุณท่านครับ2รูปครับ ชุดที่2ครับทางคณะเจ้าภาพมีจิต เป็นบุญเป็นกุศลที่จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติดังรายนามต่อไปนี้ครับจำนวนทั้งหมด4ท่านครับ ลำดับที่1นางสาวจันดาสุขเสริม สมาชิกสภาเทศบาลตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่2นายประเทืองแสนโท อดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่4บ้านหนองบัวตำบลเหล่าพลวนอำเภอเมืองอำนาจเจริญ ลำดับที่3นายบุญส่งคณาดี ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนทองพูนพิทยาอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ลำดับที่4นายถวันศรีเข้ม บรรณาธิการ ข่าวหนังสือพิมพ์ไทยนิวภาคอีสานเรียนเชิญทั้ง4ท่านประกอบพิธีทอดผ้า บังสุกุลในชุดที่2นี้ เรียนเชิญด้วยความเคารพครับ น้อมกราบนิมนต์พระคุณท่านจำนวน2รูป ประกอบพิธีให้เกียรติ พิจารณาผ้าบังสุกุลในชุดที่2น้อมกราบนิมนต์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ พระคุณพ่อยิ่งใหญ่ในใจลูก รักพันผูกพึ่งพาได้หาใดเหมือน จะจดจำคำพ่อไว้ไม่แฉเชือน ไม่ลบเลือนคำสอนพ่อก่อให้เป็น มาบัดนี้คุณพ่อจากลูกไปแล้ว ไร้วี่แววหาไหนก็ไม่เห็น เคยปรึกษาคุยสนุกทุกเช้าเย็น ต้องหลีกเร้นกลืนน้ำตาสุดจาบัน และชุดที่ 3 ครับ ทางคณะเจ้าภาพมีจิตเป็นบุญเป็นกุศลที่จะเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติ โปรดเมตตาอนุเคราะห์พิจารณาผ้าบังสุกุลชุดที่ 3 น้อมกราบนิมนต์ด้วยความเคารพเป็นอย่างสูงครับ อันสังขารผ่านเวลามาแล้วเสื่อม ใครอาจเอื้อมฉุดรั้งให้ยังสาว ศัลยกรรมทำไปได้ชั่วคราว มิยืนยาวเท่าใดไม่เที่ยงทน